แจ้งข่าวดีเฮลั่นค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยสำหรับการจ่ายเงินเยียวยารอบใหม่ให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะจ่ายจริงโอนจริงแน่นอนเป็นข่าวดีที่สุดในส่วนของการประชุมครม.ในวันนี้อนุมัติจ่ายเงินอีกแล้วรับคนละ สองพัน บาทเลยค่ะโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารให้เลยส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหนติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ
นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้คณะ โฆษกรัฐบาลจะมา สรุปเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีที่มีการประชุมในวันนี้นะครับต่อมานะครับวันนี้คณะรัฐมนตรี ได้เห็นชอบนะครับในส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอ พิจารณาอนุมัตินะครับที่เกี่ยวข้องกับ การ ตอบแทนเยียวยาชดเชยแล้วก็เสี่ยงภัยนะครับสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาธารณสุข โทษทีฮะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับอสมแล้วก็มีในส่วนของอสสที่ในเขตกรุงเทพมหานครด้วยนะครับตรงนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับการเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการอนุมัติเพิ่มเติมนะครับจากการที่ได้มีการอนุมัติไปแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ต้นปีนี้มานะครับแล้วก็หลังสุดเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งสองส่วนที่ผ่านมาก็มีวงเงินที่อนุมัติไปแล้วประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับวันนี้ก็จะมีการอนุมัติเพิ่ม อีกจำนวนห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน นะครับอีกสี่เดือนตั้งแต่เดือนมิถุนายน ไปจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็หมายความว่าต่อเนื่องกันมานะครับตั้งแต่ ก่อนหน้านี้จนกระทั่งถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทั้งหมดนี้ก็จะมีผู้ที่จะได้รับประโยชน์นะครับทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น คนแบ่งเป็นอสมนะครับประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น คนและที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับเขาเรียกว่าอาสาสมัครสาธารณสุขกทมหรือว่าอสสอีกจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับ